เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ParKilleRz เกม minecraft นั่นเองนะครับและตอนนี้กับซีรีส์สิ่งที่คุณอาจจะไม่รู้ว่าทำได้ในเกม minecraft นั่นเองนะครับผมซึ่งสำหรับอย่างแรกเลยนะครับก็เดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นเครื่องยิง elytra นะครับผมอ่ะอารมณ์เหมือนเครื่องยิงจรวดแหละคุณผู้ชมแต่นี้เนี่ยเปลี่ยนเป็นปีก elytra นั่นเองครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเรามาสร้างตรงนี้ดีกว่านะครับผมทำเลค่อนข้างดีเลยครับอย่างแรกก็จะเป็นบล็อกควาร์ตนะครับผมวางเป็นขนาดสามคูณสามนั่นเองนะครับหรือว่าเก้าบล็อกนะครับผมแล้วก็เราก็จะเอา cobblestone wall นะครับผมมาวางไว้ข้างๆแบบนี้นะครับแล้วก็อีกบล็อกนึงเนี่ยตรงนี้นะครับผมส่วนด้านหลังเนี่ยเราก็จะแปะเป็นบันไดไว้นะครับอ่าเวลาใช้งานเนี่ยเราก็จะได้ปีนขึ้นมาได้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยตรงนี้ก็จะวางเป็นบันไดไว้นะครับผมแล้วก็วางขึ้นมานะครับอ่ะเป็น piston นะครับผมเตรียมดันนั่นเองครับเอ้ยเดี๋ยวมันต้องอยู่ตรงนี้นี่หว่าอ่ะเตรียมมาไว้นะเพราะเรายังไม่ดันตอนนี้ครับผมเราก็จะปิดกำแพงขึ้นมานะครับเป็นบล็อกเต็มนั่นเองครับผมแล้วก็จะเป็นป้ายนะครับแปะไว้ตรงนี้ครับผมแล้วก็เล็งด้านขวาตรงนี้ไว้นะครับนี่เล็กๆนี่นะแปะไปเลยป้ายมันก็จะเป็นรูปร่างแบบนี้นั่นเองครับอันนี้คือถูกต้องนะแล้วเราก็จะวางน้ำไปครับผมหนึ่ง สองตรงนี้เลยครับอ่าและก็อย่างต่อไปจะเป็น dispenser นะครับวางตรงนี้ครับผมให้มันหันเข้ามานะครับแล้วก็เอาเป็นกล่องกับ hopper มาครับผมต่อมาแบบนี้เลยอ่ะสักประมาณแบบสองกล่องนะครับปึ๊บนี่คือในขั้นตอนนี้เนี่ยมันก็จะเป็นการแบบให้ dispenser เนี่ยมันปล่อยเรือมาตรงนี้นั่นเองนะครับแต่วันนี้เอาเรือมาเยอะๆเลยครับผมเรืออะไรก็ได้นะครับใส่เข้าไปเลยเอาให้เต็มกล่องครับผมอ่ะสองกล่องเลยนะยิ่งเรือเยอะเนี่ยมันก็จะแบบยิ่งพุ่งแรงนั่นเองครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราก็จะเปิดใช้งานมันครับก็จะทำการวางอ่าบล็อกขึ้นมาก่อนนะครับผมแล้วก็จะเป็น observer นั่นเองวางสองอันให้มันตรงข้ามกันนะครับแล้วก็อีกอันนึงตรงนี้อ่ะทีนี้เนี่ยมันก็จะแบบปล่อยมาเรื่อยๆตรงนี้แล้วนะครับผมขั้นตอนอย่างต่อไปก็คือรอให้มันปล่อยออกมาครบนะครับนี่เรือจำนวนมหาศาลตรงนี้เนี่ยมันก็จะมารวมอัดกันตรงนี้นั่นเองครับผมซึ่งก็จะทำให้เกิดแรงดีดมหาศาลนะครับโอเคมาตอนนี้เนี่ยมันก็จะหมดพอดีนะครับผมเราก็จะไล่ทุบออกไปเลยครับนี่ไม่ต้องการแล้วนะทุบออกไปอ่ะตรงนี้หมดหมดแล้วนะครับปึ๊บทุบไปเลยตอนนี้เนี่ยถึงเวลาโยกกันข้างหลังแล้วครับที่เราเตรียมไว้ตอนแรกนะครับผมโยกเข้าไปเลยอ่ะโยกไปแบบนี้เนี่ยแล้วก็ทุบทิ้งเลยครับอย่างต่อไปก็จะเป็นกระจกนะครับผมวางไปสองอันก่อนเลยครับหนึ่ง สองนะครับแล้วก็ต่อบล็อกขึ้นมานิดนึงนะครับนี่วางกระจกไว้ตรงนี้ครับซึ่งก็จะเป็นแบบว่ากระจกแผ่นนะครับผมแล้วก็จะเป็น piston เนี่ยดันลงมาครับชืบนี่ลงมาแบบนี้เลยแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเรามาอุดบล็อกกันดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นกระจกนะครับผมต่อมาข้างหน้าแบบนี้ด้วยนะครับอ่าโอเคประมาณนี้ครับผมอันนี้เกือบเสร็จแล้วนะแล้วก็ด้านหน้าเนี่ยจะเอาเป็น slab มานะครับแปะไว้หนึ่ง สอง สามตรงนี้ครับผมอ่าขั้นตอนอย่างสุดท้ายแปะบันไดเพิ่มตรงนี้นั่นเองครับแล้วก็ elytra นะครับผมเดี๋ยวเรามาลองใช้งานกันเลยดีกว่าจากวันนี้เราก็จะใส่ไว้เลยครับปุ๊บอ่าไหนดูดิเครื่องยิง elytra เนี่ยมันจะใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับวิธีใช้ก็คือมองท้องฟ้าไว้ครับผมแล้วก็แบบกระโดดลงมานั่นเองครับไหนดูซิเจ้าวันนี้จัดไปครับผมปุ๊บนี่เจ้าวันนี้คุณผู้ชมเราสามารถพุ่งขึ้นมาได้แล้วครับโอ้โหความสูงนี่คือแบบสองร้อยห้าสิบเลยนะครับโคตรสูงอะไรวะเนี่ยเป็นเครื่องพุ่งที่สุดยอดไปเลยครับไม่ดิเราต้องเรียกว่าเครื่องยิง elytra นี่หว่าเอาใหม่นะเดี๋ยวรออีกรอบนะครับผมรอบนี้เนี่ยผมก็จะเปิดแบบสักประมาณอ่าสิบสี่ chunk แล้วกันโอเคจะได้แบบเห็นวิวเยอะนะครับเราใหม่ดิเราใหม่ดิเหมือนเดิมแล้วครับผมมองไว้บนท้องฟ้านะครับแล้วก็กระโดดลงมาแบบนี้เอ้ยได้ได้เอาใหม่อ่าแบบนี้ครับผมแล้วเราก็จะบินขึ้นมาสูงมากๆเลยนะครับนี่เป็นไงแค่นี้เนี่ยเราก็สามารถบินไปแบบที่ไกลๆนะครับผมโดยที่ไม่ต้องมีพลุเลยก็ได้อะเนี่ยปะไปไกลมากเลยครับช็อตนี้แล้วถ้ากลับที่เดิมล่ะโอ้โหคุณผู้ชม จะรอดไปถึงไหมวะเนี่ยมาไกลมากเลยนะครับจัดว่ามีประโยชน์มากๆเลยนะครับผมในการเล่นแบบ survival ของเราเนี่ยเอาล่ะกลับมาลงที่เดิมกันดีกว่านะครับเครื่องพุ่งของเราโอ้โห <laughs> แหลกจัดเลยปรับคืนกันดีกว่านะครับเป็นสักประมาณหกชั้นก็พอแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบว่า time machine กันนั่นเองครับอ่าสามารถแบบข้ามเวลาได้นะครับผมแต่ว่าแจ่มเลยอย่างแรกก็จะเป็นแบบวางตรงพื้นนี่เนี่ยเป็นบล็อกทองไปก่อนเลยนะครับหนึ่ง สอง สามครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะแต่แบบ deepslate เนี่ยมันดูหรูดีครับแล้วก็จะปิดมาแบบนี้เลยเป็นพื้นที่ห้องแบบนี้นะครับอ่าจัดไปครับผมกำแพงก็จะสูงสักประมาณสามบล็อกแล้วกันนะครับปิดมาตรงนี้แล้วก็เอาเป็น slab เนี่ยครับผมปิดมาสองอันตรงนี้ครับส่วนด้านหน้านี้เนี่ยเราก็จะให้เป็นอ่ะประตูเหล็กเนี่ยครับผมจะได้ดูแบบหรูๆนั่นเองครับวิธีการเข้าไปเนี่ยผมก็จะเป็นแบบอ่ะเหยียบอันนี้แล้วกันเข้ามานะครับโอเคหลักๆก็จะเป็นประมาณนี้แหละแล้วก็จะเป็นรีเวอร์นะครับผมในการเปิดออกมานั่นเองเดี๋ยวเรามาแบบตกแต่งข้างนอกกันดีกว่าซึ่งเราก็จะใช้รีเวอร์เนี่ยในการตกแต่งนะครับผมอ่ะแล้วก็สายล่อฟ้านั่นเองนะครับอย่างแรกก็จะวางอ่ะลงมาตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บนี่หนึ่งอันใช่ไหมแล้วก็วางตรงพื้นนะครับผมอ่ะมันก็จะประกอบกันได้แบบนี้เลยอันนี้ก็จะเป็นดีไซน์ที่แบบค่อนข้างเหมาะกับโลกอนาคตเลยนะครับอ่ะทำมาข้างด้วยนะครับผมวางคันโยกใช่ไหมปรับลงมานะครับแล้วก็เล็งตรงนี้กับข้างล่างนะครับผมอ่ะให้มันประกอบกันแบบนี้เลยด้านนี้ด้วยนะครับซึ่งด้านหลังเนี่ยเราก็จะทำเหมือนกันครับผมแปะไว้ตรงนี้นะครับแปะไว้แบบนี้โอเคการตกแต่งแบบว่าธีมโลกอนาคตนะครับเพราะว่ามันคือ time machine ไงเดี๋ยวเรามาตกแต่งด้านบนเพิ่มดีกว่านะครับตรงนี้ก็จะเป็นรีเวอร์เหมือนกันแปะไปครับผมหันให้มันเข้ามานะครับแล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาป้ายมานิดนึงนะครับแปะไว้ตรงกลางครับผมอันนี้ก็จะเป็นแบบบอกปีก็ได้นะปีนี้ปีอ่ะสองพันเท่าไหร่อ่ะสองพันยี่สิบสามอะไรอย่างงี้เหรอก็ done ไปเลยครับแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือผมใช้ฟอนต์ภาษาไทยไงมันเลยจะ bug นิดนึงนะครับใส่เป็นสีแดงแล้วกันนะครับอ่านี่ไงแล้วก็ให้มันเรืองแสงนะครับผมปีสองพันยี่สิบสามฮะเอาล่ะส่วนตรงนี้เนี่ยก็จะเป็น item frame นะครับผมแล้วก็จะเป็นนาฬิกานั่นเองครับแต่ว่าผมว่าอันนี้เนี่ยถ้าใส่แล้วแบบมันจะดูเป็นแนวโลกอนาคตมากกว่านะไหนลองดูดิใส่ item frame นะครับใส่นี้เข้าไปเออว่ะดูดิค่อนข้างสวยเลยครับแต่ว่าถ้าเป็นนาฬิกาเนี่ยมันก็จะดู make sense กว่านะครับผมซึ่งขั้นตอนอย่างต่อไปเนี่ยก็จะเป็นการทำคำสั่งนั่นเองครับอ่าอย่างแรกเลยในนี้มันมืดใช่ไหมเราก็จะใส่เป็นอ่ะ sea lantern ไว้ตรงนี้ละกันนะครับส่วนตรงนี้เนี่ยทุบไปเลยครับผมใส่เป็น command block เข้าไปสำหรับคำสั่งนะครับมันก็จะเป็นทับ time add นะครับผมแล้วก็หนึ่งร้อยนั่นเองครับก็คือแบบเวลาที่เราเข้าห้องนี้มาเนี่ยแล้วเราเหยียบใช้งาน command block ใช่ไหมเวลามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับนี่ปรับเป็น repeat นะให้มันเป็นสีม่วงนั่นเองแล้วก็แปะแผ่นเหยียบไว้ครับผมอ่าด้านบนนี้เลยไหนลองมาใช้งานดูดิสมมุติว่าเรามาด้านนอกนะครับอ่ะแบบไม่รู้เรื่องเลยอ่ะเฮ้ยนี่มัน time machine นี่หว่าค่อนข้างน่าสนใจเลยนะครับเดินเข้ามาครับผมแล้วก็เหยียบไปเลยครับเจ้านี้อ่ะเวลามันก็จะเพิ่มไปเรื่อยๆนะครับเอ้ยเดี๋ยวเหมือนเวลามันจะผ่านไปแบบเร็วเกินไปหรือเปล่าวะเนี่ยคือผมไม่ได้เปิดให้มันโชว์ผลออกมาด้วยอ่ะแต่เวลามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆจริงๆนะครับสมมติว่าอ่าผมทุบตรงนี้ก่อนแล้วกันโอเคเราจะให้ดูนะครับผมว่ามันเปลี่ยนไปจริงๆนะเหยียบไปครับเวลามันก็จะเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยนี่ตอนกลางคืนนะครับปึ๊บผ่านตอนกลางคืนปึ๊บมันก็จะกลายมาเป็นตอนเช้านั่นเองครับผมมาก็คือเปลี่ยนไปเรื่อยๆแบบนี้เลยฮะก็แล้วแต่เราเนี่ยครับผมแต่ว่าอันนี้เนี่ยคือมัน lag ไงแม่มันก็จะเปลี่ยนแบบว่าดู real time กว่านี้นะครับผมเอาเป็นว่าก็ถือว่าใช้งานได้แหละนะครับผมตรงนี้ก็ปิดไปแล้วกันโอเคแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมเดี๋ยวเราจะมาสร้างเป็นแบบเครื่องเด้งไทเดนนะครับผมอ่ะซึ่งมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามาสร้างกันเลยดีกว่านะครับอย่างแรกก็จะเป็นอ่ะ piston ตรงนี้ก่อนนะครับผมแล้วก็ด้านบนเนี่ยก็จะเป็น slime block ล้อมรอบนั่นเองครับก็จะเป็นแบบว่าสามคูณสามนะครับผมแล้วก็ทีนี้เนี่ยเราจะต่อ redstone มาครับผมอ่าต่อมาทางนี้แล้วกันนะครับทุบไปหนึ่งบล็อกนะครับผมอ่ะแล้วค่อยให้มันไหลมานะครับเราจะทำเป็นแบบตัวเปิดปิดวงจรนั่นเองครับผมก็จะวางเป็นบล็อกอะไรก็ได้นะครับแล้วก็จะเป็น piston ตรงนี้นั่นเองครับผมมากับคันโยกนะครับเดี๋ยวเรามาทำเป็นไฟ loop กันดีกว่า loop ง่ายๆคุณผู้ชมวางให้มันวนมาแบบนี้เลยฮะวนสี่อันใช่ไหม แล้วก็ดึงมาสอง tick นะครับปึ๊บไม่งั้นมันเร็วเกินไปครับผมวางเชือกมาแบบนี้แต่ว่าก่อนอื่นเลยเนี่ยเราก็จะแบบปัก trident เอาไว้ก่อนนะครับผมปักเยอะๆเลยเอาล่ะสมมุติว่าประมาณนี้ละกันนะครับผมสาม สอง หนึ่งโย่ดีครับเจ้านี้ไหนดูซิเป็นยังไงนี่มันก็จะเด้งแบบนี้เลยครับผม trident มันก็จะแบบพุ่งขึ้นมาใช่ไหมแล้วก็ลงมาเสียบนะครับแล้วก็พุ่งขึ้นไปอีกครับผมอ่ะเป็นเครื่องที่แบบสร้างเอาไว้แบบคือไม่มีประโยชน์หรอกนะฮะแต่ว่ามันเพลินดีครับผมอารมณ์เหมือนแบบขึ้นเว็บรถรางครั้งที่แล้วอ่ะเอออันนี้ก็คล้ายๆกันนะครับแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าหมูในเกม minecraft ของเราเนี่ยมันสามารถบินได้นะครับอ่าซึ่งมันจะมี trick อยู่คุณผู้ชมของที่เราต้องมีนะครับนั่นคือ saddle กับเบ็ดตกปลากับแครอทเนี่ยครับผมไหนดูซิมันจะบินได้ยังไงครับช็อตนี้เราจะต่อพื้นที่ขึ้นมานะครับแบบเอาสูงๆเลยอ่ะเออสักประมาณไหนดีนะประมาณร้อยกว่าบล็อกเลยแล้วกันนะครับนี่สูงจัดครับผมแล้วก็เดี๋ยวเรามาเสกน้องหมูกันเลยดีกว่าวางไว้ตรงนี้นะครับอ่ากับ saddle นะครับผมไหนดูซิเราจะบินได้ยังไงเทคนิคก็คือเวลาที่เราตกเนี่ยเราจะแบบสลับช่องตรงนี้ไปเรื่อยๆนะครับอ่ะเดี๋ยวลองทำให้ดูนะเจ้านี้ขี่ไปครับผมแล้วก็เวลาตกเนี่ยเห็นปะถ้าเราสับไปเรื่อยๆเนี่ยมันจะตกช้าลงคุณผู้ชมอารมณ์เหมือนแบบบินได้เลยอ่ะโคตรแจ่มนะครับอ่ะสมมติไม่สับนะมันก็จะตกมาเร็วๆแบบนี้เลยอ่ะแต่ว่าพอสับปุ๊บเนี่ยก็จะค่อยๆตกนะครับผมก็ไม่รู้ว่าทำไมอ่ะคุณผู้ชมจะแบบ <laughs> เป็น trick ที่โกงเหมือนกันครับนี่ก็คือเหมือนแบบหมูมันบินได้จริงๆนะเออดูดิอ้าวแต่ตกมาก็คือตายนะครับเอาใหม่อันนี้เป็น survival เลยนะครับวางหมูใช่ไหม saddle แล้วก็เอาเป็นอันนี้ครับผมแต่วันนี้คือตกมานะครับแต่ว่าพอเราสับไปเนี่ยมันค่อยๆล่อนได้นะครับผมสุดยอดจัดอะซึ่งเราก็สับแบบนี้ได้เลยนะถือว่าใช้งานได้จริงนะครับแล้วก็มันจะมีอีกตัวหนึ่งเนี่ยที่ทำได้เหมือนกันนะครับผมเดี๋ยวไป Nether แป๊บนึงซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะเดาได้นะครับเราที่มันสามารถทำได้เหมือนกันเนี่ยนั่นคือ Strider นั่นเองครับผมเดี๋ยวเรามาลองทำตรงนี้เลยดีกว่านะครับกับ saddle นะครับผมมันต้องรอว่ะคุณผู้ชมนี่ตรงนี้เลย saddle ครับผมเอาล่ะเจ้าหนูไปเลยเพื่อนไปดิไปดิอ๋อผมใช้ผิดอันนี่หว่าอ่ะคุณผู้ชมมันก็จะเป็นอันนี้นะครับซึ่งเนี่ยถ้าเราสับเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะค่อยๆตกเหมือนกันนะครับผมเป็นอะไรที่แบบผมก็ไม่รู้หลักการเหมือนกันนะครับว่าทำไมเนี่ยมันถึงแบบค่อยๆลอยลงมาได้นะครับผมแต่ว่าก็ถือว่าเป็นอะไรที่เฟี้ยวดีเหมือนกันครับอ่ะสมมติแบบถือปกตินะมันก็จะไหลตกมาแบบนี้เลยนะครับผมอ่ะและก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมจะเป็นยังไงนะครับถ้าเราแบบเอาไก่ที่มันคนละสีเนี่ยมาผสมพันธุ์กันนะครับอ่าสีมันจะเปลี่ยนไปหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าจังหวะนี้อ่ะมีฝูงแกะตรงนี้พอดีเลยนะครับตรงนี้ก็จะเป็นอ่ะสีแดงแล้วกันเนาะแล้วก็ตรงนี้เนี่ยเป็นสีเหลืองนะครับอ่าเจ้านี้จับมันผสมพันธุ์กันครับผมไหนดูดิมันจะเป็นยังไงสีมันจะฟิวชั่นกันหรือเปล่านะครับจับไปดีครับผมเอาล่ะและนี่คือลูกที่ออกมานะครับกลายเป็นสีส้มนั่นเองคุณผู้ชมนี่แหละฮะก็น้องแกะในเกม minecraft ของเราเนี่ยถ้ามันคนละสีใช่ไหมมันสามารถแบบผสมสีกันได้นะครับผมเอาใหม่เอาใหม่ถ้าเป็นสีแดงกับน้ำเงินเลยครับอ่ามันจะได้เป็นสีอะไรเนี่ยครับผมไหนดูซิผสมพันธุ์กันไปครับและก็ออกมาเป็นน้องสีม่วงนั่นเองครับผมอ่ะก็คือแบบเราสามารถผสมสีเนี่ยโดยการใช้น้องแกะได้เลยนะครับและก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าถ้าเราเปิด auto jump เนี่ยอ่ะก็จะเป็นตรงนี้นะครับผมแล้วแบบวิ่งขึ้นบันไดเนี่ยมันจะเร็วขึ้นนะครับซึ่งมันจะจริงหรือเปล่าเนี่ยเดี๋ยวเรามาลอง test กันดูดีกว่าตอนนี้จะยังอ่ะไม่ได้เปิดนะครับไหนดูซิมันจะกี่วิหนึ่ง สอง สามอ่ะประมาณสามวินะครับผมซึ่งก็ถือว่าเร็วเหมือนกันนะแต่ว่าถ้าเราเปิดเลยครับมันจะเร็วขึ้นจริงหรือเปล่าวิ่งไปเลยครับหนึ่ง สองโอ้โหคุณผู้ชมอันนี้คือแบบเหมือนเป็นโหมดเทอร์โบเลยอะอะไรจะเร็วขนาดนั้นวะเนี่ยเหมือนความเร็วเนี่ยแค่ประมาณแบบหนึ่ง สองวิเองนะครับดูดิโคตรเร็วครับผมเฮ้ยมันเป็นไปได้ยังไงวะเนี่ยแค่มี auto jump เนี่ยมันขึ้นเร็วขนาดนี้เลยเหรอโอ้คุณผู้ชมถ้าอย่างนั้นเนี่ยสมมติว่าเป็นบันไดที่แบบขึ้นไปบนสวรรค์แล้วกันนะครับอยากรู้ความเร็วเร็วอะอ๋อแค่สมมติประมาณนี้แล้วกันนะไหนดูซิมันจะเร็วแค่ไหนนะครับเปิด auto jump ไว้นะครับผมแล้วก็วิ่งขึ้นไปเลยฟรึบโอ้โหคุณผู้ชม เร็วจัดเลยอะอะไรวะเนี่ยนี่เราเป็น The Flash หรือเปล่าแล้วก็อย่างต่อไปเนี่ยเดี๋ยวสร้างเป็นบ้านแป๊บหนึ่งนะครับผมเริ่มอ่ะเป็นบ้านประมาณนี้นะครับแล้วก็ทีนี้เนี่ยผมจะเจาะไปอ่ะหนึ่งบล็อกตรงนี้นะครับซึ่งคุณผู้ชมรู้ไหมครับว่าเราสามารถแบบทะลุหนึ่งบล็อกตรงนี้ได้เนี่ยโดยใช้หมูนั่นเองครับผมอย่างแรกก็จะเป็นหมูหนึ่งตัวนะครับ saddle แล้วก็แครอทอันนี้เหมือนเดิมเลยคุณผู้ชมแต่ดูซิมันเข้าได้จริงหรือเปล่านะครับเป็น survival ด้วยอ่านี่คุณผู้ชมมันก็จะทะลุเข้ามาแบบนี้เลยครับผมเป็นอะไรที่แบบโกงจะจัดนะครับถ้าเป็นแบบบ้านลับได้เหมือนกันนะก็คือแบบปล่อยหนึ่งช่องไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วก็จะมีหมูทิ้งไว้นะครับผมหน้าบ้านอะไรเงี้ยอ่ะแล้วก็สามารถเข้าออกได้แล้วครับหนึ่งรูเล็กๆตรงนี้ครับผมซึ่งตามปกติเนี่ยถ้าเราไม่ขาดมันจะเข้าไม่ได้เลยนะแล้วก็สำหรับอย่างต่อไปนะครับผมผมไปเจอมานะครับว่าแบบถ้าเราไป เอ็ก พี เนี่ยใส่ deepslate redstone นะครับผมมันก็จะมีออร่าสีแดงออกมานั่นเองไหนดูซิมันได้จริงหรือเปล่านะอย่างแรกก็จะทำเป็นแบบตู้กระจกก่อนละกันนะครับอ่ะเป็น redstone ตรงนี้ใช่ไหมกับตู้กระจกตรงนี้นะครับถ้าจริงนี่คือแบบสวยเลยเนี่ยเอาล่ะวางขึ้นมาประมาณนี้นะครับผมแล้วก็ทีนี้โยน เอ็ก พี ไปเลยครับไหนดูซิมันจะจริงหรือเปล่าเอาล่ะเฮ้ยคุณผู้ชมดูดิมันก็จะเป็นออร่าสีแดงแบบนี้เลยนะครับโอ้โหเป็นแบบกลุ่มควันสีแดงเลยอะโคตรสวยนะครับผมเฮ้ยความรู้ใหม่เนี่ยแล้วถ้าเก็บ เอ็ก พี ไปอะได้ปะปึ๊บอ๋อพอเก็บ เอ็ก พี ปุ๊บเนี่ยออร่าก็จะหายไปเลยครับมันจะอยู่ที่ เอ็ก พี นะครับผมถ้าเยอะก็คือแบบออร่าเยอะอะไรอย่างงี้เหรอเออว่ะคุณผู้ชมโอ้โหฟุ้งเลยนะครับพอ เอ็ก พี เยอะเนี่ยแล้วถ้าเป็นอย่างอื่นมันเป็นด้วยปะของ deepslate เนี่ยสมมติว่าเป็นแบบไอ้เจ้าพวกนี้ละกันนะครับอ่ะอันนี้ต้องลองอันนี้ต้องลองเอาล่ะจากวันนี้โยนไปนะผมปึ๊บ มีออร่าหรือเปล่าไม่มีว่ะเหมือนจะมีแค่ redstone นะครับเอาล่ะก็สำหรับคลิปนี้เนี่ยก็คงมีเท่านี้ละกันนะครับถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะสำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ